โอเคครับ
เอวไปหา
พิมพ์ทับ HOME home อ้าว ทำไมมันบอกว่าไม่มี ทำไมว่า แอดมินเซิร์ฟนี้อยากเล่นด้วย แต่ดีนะยัง ไอ้สปา
โอเคอึดอัดมากเลยคือตอนนี้
มา
คุณกำลังทำเกินไป
ทับ
เพราะคุณแก้ผ้าอยู่
โอเคครับ
มัน นิดหน่อยอะ
เอะเอะเอะ เอะเอะเออ
สนามเด็กเล่นกลางดึกไม่มีคนนะ ไม่มีเด็กในสนามไม่มีเด็กทำไมคนคิดว่ามี
เดี๋ยวก่อนนะ
เกินกว่าจะทำลาย
เดี๋ยวนะ ผมก็กด respawn แล้วไม่ใช่เหรอ นี่ทับ ทับแล้วก็ ไอ เอสตุ๊บตุ๊บ นี่ spawn นี่มันก็โอเค อ๋อผม K อ่ะเดี๋ยวทับเอาทับ KILL
ฉันมันโง่ฮาเกนไม่มีวันเลือกตำแหน่งให้ฉันไอ้ขี้ยามันจะทำลายบริษัทเจลิต
แล้วก็เอาใหม่
ไล่พนักงานทุกคนออกเลย
วันนี้เธอยืนโชว์หน้าอก
KILL
รู้ไหมเรื่องของแกมันไม่ได้ร้ายเลย
อ่ะ แล้วผมเกิด
เลิกพูดแล้ว
K เกิดตรงนี้นะฮะ
ทำไมพวกแกไม่ลาออก
ผมจะสร้างใหม่อ่ะเอาของในกล่อง
คดีละเมิดทางเพศเหรอ
เอาของในกล่องนะฮะเชิญ
จากล่างจากกันบ้างฉันจะปกป้องชื่อ
ของที่ใน
ลูกชายเขาเองไม่แคร์เลย
อ่ะ แล้วผมของที่ ของที่ผมต้องการเอามาแลกเป็นเงินนะฮะ ของแรก นี่คือเงินผมจะแจกคนละ 64
เฟล
คนละอะไรก็ได้อะหมดกล่องเลยก็ได้ ผมทำใหม่
มาทำอะไรที่นี่ ข่าวคนตัดปิดกิจการโอ้แล้วโอ้สวยเลย
อ๋อใช่อะเสียใจด้วย
โอเคครับ
ใช่ฉันหางานทำ
สำหรับวันนี้
บ้ามากเลยแต่งานก็ยังหาไม่ได้
อ่ะเดี๋ยวให้ลิงก์ เซิร์ฟผมก็ได้
รู้ไหมเดลฉันจะฆ่าพวกเลแมนบราเธอร์ส
ทำไม มันยิงบ่อยจังเลย
เราเลี้ยงเองนะ
โอเคนะ
พอจะช่วยฉันได้มา
เดี๋ยว
ก็ค่าเหล้าเลย ก็ของเงินใช้
ไดมอนด์โก
เอาได้สิเคนนี่เพื่อนกำลังลำบาก
ผมจะสุ่มก็ได้
10 เหรียญไม่มีให้เถอะนะ
อันยาด้วย
ไม่พอหรอกที่จะบอกให้นะ ฉันจะใช้มือกระตุกว่าวให้นาย
อะไรนะ
คนละ40 เหรียญไปทำในห้องน้ำเลย ไม่เอา
นี่แกพูดเล่นใช่ไหมเนี่ยฮะ
เคนนี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสวยเลยบอกแล้วไม่เอามือถือมาขายในนี้นี่ถ้าหากเปลี่ยนใจฉันอยู่บ้านแม่ฉันนะไปหาได้
แกจะออกจากงานดีกว่านะ
แต่นี้ผมไม่เอา
ฉันว่าตัดสินใจผิด
เอาผมขึ้นไป
ถูกต้องแล้วทำไมนายถึง
นี่มามันจะได้อะไร มา
ก็เราไม่มี
เอาด้วยกัน
ไง
เยี่ยม AGM ได้ทองแต่ผมไม่เอา
มีงานทำแล้วยอมจะได้ขี้แพ้ต่อไปก็ฝัน
โอเคครับสำหรับวันนี้ จบไปเพียงเท่านี้